สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ วันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนกัน ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้จะเป็นบางอย่างนะคะที่ใครบางคนกำลังรู้สึกอ่อนไหวเกี่ยวกับคุณตอนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ ขอโฟกัสที่ไพ่สำหรับนี้นะคะ พลังงานคนที่เข้ามารับชมนะคะ ส่องพลังงานให้กับทุกๆคนค่ะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ พลังงานบางสิ่งบางอย่าง ใครกำลังอ่อนไหวถึงคุณ The Death ค่ะ คนที่คุณกับเขานะคะ ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว บางท่านไม่ได้ติดต่อกันนานมากเป็นปีแล้วค่ะ ปีกว่าด้วยนะคะ หรือว่านานกว่านั้น เป็นคนที่คุณและเขามีประเด็นกันนะคะ ไม่ได้ติดต่อกัน หรือว่า keep in touch กันเฉยๆ ไม่ค่อยได้คุยกัน หรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ กันก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ หนึ่งดาบเกิดขึ้น คนคนนี้เป็นคนตรงๆ แสดงออกตรงๆ แข็งๆ ดูนิ่งๆ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย อายุมากกว่าคุณมากๆนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมายในชีวิตของเขา หรือว่าเป็นคนที่ล้มลุกคลุกคลาน สร้างเนื้อสร้างตัว จนกระทั่งมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงๆ มีเหตุแล้วก็มีผล มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ ที่รู้สึกว่ากำลังอ่อนไหวกับคุณในเวลานี้นะคะ หรือคุณกับเขามีประเด็นกันกับคนคนนี้นั่นเองค่ะ มีเรื่องราวที่ห่างกันไป นิ่งกันไปนะคะ กับบางท่านที่เป็นประเด็นกัน และไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว หรือคุณกับเขาเคยคุยเรื่องของความชัดเจนในความสัมพันธ์กันนะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันที่งานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะ หรือว่าในที่ทำงาน หรือว่ามีความรู้สึกที่มากเกินกว่าเพื่อน หรือว่าเพื่อนแนะนำหรือเป็นเพื่อนกันในโซเชียลก็ได้อะค่ะ แต่ว่ามีเพื่อนร่วมกัน เขาอาจจะเป็นคนราศีสิงห์ อาจจะเป็นคนราศีธาตุไฟนะคะ จริงๆเป็นได้ทุกธาตุเลยนะคะ เป็นพลังงานของธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมเขาอยากคุยกับคุณ อยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ เพราะว่า Strength เขา ยังรู้สึกว่า เขารอคุณอยู่ และเขาอ่อนไหวกับคุณ เพราะว่าอะไรไหมคะ เพราะว่าคุณเป็นสเตรนจ์หญิงสาวที่มีความเก่ง มีความแกร่ง มีความเป็นผู้นำ และอาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาเคยคุยกันเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวการวางแผนอนาคตกันไว้ การแต่งงาน การโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย การเดินทางมาพบเจอกัน หรือคุณกับเขามีเรื่องราวมีประเด็นกันอย่างกะทันหันเกิดขึ้น แพลนบางสิ่งบางอย่างล่มลงไป หรือคุณกับเขารู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆ สมัยเรียนนะคะ หรือคุณกับเขาเคยมีช่วงเวลาแห่งความสุขกัน มีความอบอุ่นกัน รู้สึกเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกผูกพัน เหมือนกลับบ้าน เหมือนได้กลับบ้าน เหมือนอบอุ่น คุ้นเคย มันมีความห่วงใยที่มีความผูกพัน เรียกหา เพรียกหา อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาเป็นคนเท่ สูง เท่ ดูหล่อ ดูเข้ม ดูตรงสเปค ตรงใจคุณ เป็นคนโผงผาง ดูนักเลงนะคะ แต่หัวใจคือเป็นคนที่ น่ารักแล้วก็อ่อนไหวเวลาที่ได้เจอกันกับคุณ เขามีสายตาที่แวววาวนะคะ ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วระดับหนึ่งหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ที่เข้ามาพบเจอกับคุณนะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณอย่างที่บอก หรือเป็นคนที่แบบ พูดจาตรงๆห้วนๆบางทีดูขวานผ่าซากนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลสูง มีตรรกะสูงแบบนี้ แล้วก็มีความนิ่ง มีความฉะฉาน มีความเฉลียวฉลาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตวิทยาบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของตัวเอง เป็นคนที่ผ่านความเจ็บเสียใจมามากมาย เป็นคนที่โสดสันโดษมานานหลายปี หรือเป็นคนที่แบบ เขาอาจจะเชื่อเรื่องของดวงดาว เชื่อเรื่องของ บุพเพสันนิวาส หรือเขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องของ เขาอาจจะชอบทำบุญนะคะ เชื่อเรื่องของเวรกรรม ชอบทำบุญ ชอบทำทาน เป็นผู้ให้แบบนี้ หรือชอบเข้าโบสถ์ ชอบเข้าประตู ชอบเข้าโบสถ์ เข้าวัดอะไรแบบนี้นะคะ และก็อาจจะแสดงออกกับคุณมากกว่าเพื่อนนะคะ เกินกว่าเพื่อนนั่นเอง บางท่านดีลกับคนที่เขาแสดง กิริยาท่าทางกับคุณมากเกินกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ได้ให้สถานะเลยนะคะ ทำให้รู้สึกว่าเขามีความอ่อนไหวรอคอยและคิดถึงคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ใครรู้สึกว่าที่ มีความสัมพันธ์ เคยเจอกับเขามา เขาอยากเจอกับคุณค่ะ เขาอยากเจอกับคุณอีกครั้ง เขาอยากที่จะรู้ว่าการเจอกับคุณครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ไหม หรือการได้ปรับความเข้าใจพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือการเจอครั้งนี้มันจะขยับสถานะความสัมพันธ์กันได้ไหม นะคะ อยากที่จะได้เหมือนกับว่ามั่นหมายคุณไว้ก่อนด้วยสำหรับบางท่านนะคะ อาจจะเกิดการมั่นหมายกันสำหรับบางท่าน การมั่นหมาย การคอมมิตเมนต์กันในครั้งนี้ หรือการได้ ชัดเจนในความสัมพันธ์ว่าจะไปต่ออย่างไร จะเป็นเพื่อนหรือจะยังไงดีนะคะ เพราะเขามีความอ่อนไหวกับคุณ คุณเป็นคนที่ทรงพลังมากๆ ภายนอกเขาอาจจะดูแข็งกร้าวดูตรงๆ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูแข็งๆ นิ่งๆ แต่จิตใจเขารักแล้วก็เคารพคุณ มีความอ่อนไหวให้กับคุณค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วอะไรแล้ว เขาก็ยังคงตามคุณอยู่ หรือว่ารอคอยคุณปลดล็อก รอคอยโอกาสที่จะได้มาพบเจอกับคุณนั่นเอง ถ้ามีอะไรที่ค้างคาอะไรที่ค้างคาหรือว่าอะไรแบบนี้ก็อยากที่จะเคลียร์ส่งข้อความหานะคะ ทีนี้เรามาดูคำตอบดีกว่านะคะ นี่คือคนที่เขาอ่อนไหวกับคุณในตอนนี้ คุณจะได้ตัดสินใจ ถ้าคุณได้รับการติดต่อจากเขานะคะ บางท่านบอกเลยว่าจะได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้อย่างไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น อาจจะรู้สึกว่าเขาคงไม่ได้ติดต่อมาแล้วอะเพราะมันนานมากอยู่ๆก็ได้ข่าวคราวจากเขาจากเพื่อนของคุณก็ได้ อาจจะได้ข่าวคราวจากเพื่อนของเพื่อนแบบนี้มาให้คุณได้ยิน หรือการได้รับ message ข้อความจากเขาคนนี้อย่างกระทันหัน หรือว่าการเดินทางเซอร์ไพรส์มาพบเจอกันอย่างกระทันหันนะคะ หรือว่า plan บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ เรามาดูกัน ขอคำตอบของไพ่สำหรับนี้ค่ะ Big Happy Change ค่ะ ข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะได้มีความคลี่คลายในเรื่องของการติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน หรือว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่มันจะดีขึ้นไปนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้การตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้คุณมีความสุขขึ้น เพราะคุณอาจจะทบทวนตรึกตรองผนึกตกผลึกบางสิ่งบางอย่างกันและกันได้แล้ว แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์กันไหม ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นะคะ มันถึงช่วงเวลาจุดเปลี่ยนในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าความอ่อนไหวมันกำลังจะทำให้ได้ถึงการตัดสินใจขั้นเด็ดขาด อัศวินดาบขั้นเด็ดขาดค่ะ เรามาดูว่า Get more information ใครที่เพิ่งเจอกันนะคะ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ขอให้ค่อยๆเรียนรู้หาข้อมูลกันไป เหมือนกับว่าเรียนรู้ศึกษากันและกัน ใครที่เพิ่งเจอ หรือว่าใครที่เพิ่งเป็นประเด็นกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสถานการณ์มันจะดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการได้ตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เด็ดขาดมากขึ้นนั่นเอง ก็ขอให้ทุกคนได้ตัดสินใจ ทบทวนและตรึกตรองอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ดีนะคะ วันเวลาจะทำให้คุณได้เข้าใจแล้วก็ได้รู้คนคนหนึ่งเขารู้สึกแล้วว่าคิดยังไงกับคุณจริงๆ ใหม่ๆ แรกๆ ไม่เชื่อมั่นอยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติเรายังไม่เชื่อเขาเลยนะคะ เขาก็เหมือนกันนะคะ เขาเป็นผู้ชายที่มีความหวั่นไหวในตัวตนของตัวเอง บางทีเขายังไม่แสดงอะไรให้คุณได้รู้ วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณได้รู้ค่ะ นี่คือใครกำลังอ่อนไหวเกี่ยวกับคุณและถึงคุณในตอนนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีสิ่งดีๆ มีความสุขในทุกๆวัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ